การเชื่อมต่อ Wifi กับกล้อง Robot ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดปุ่มรีเซ็ตบริเวณใต้ Robot ค้างไว้ประมาณ เก้า วินาที หลังจากนั้นจะมีเสียงแจ้ง
กรุณาเชื่อมอุปกรณ์เข้ากับ Wifi
Robot จะทำการรีเซ็ต ขั้นตอนที่ สอง เชื่อมต่อ Wifi ในมือถือของเรา เลือก Wifi ที่ต้องการเชื่อมต่อ ใส่รหัสผ่าน ทำการเชื่อมต่อ ขั้นตอนที่ สาม เข้าไปที่แอปพลิเคชัน PSI โอ ซี เอส กดเครื่องหมายบวก เลือก Wi-Fi Smart Connect ใส่รหัสผ่าน กด Next Step Robot จะมีเสียงแจ้ง
กำลังเชื่อมต่อ Wifi
เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จ Robot จะมีเสียงแจ้ง
เชื่อมต่อ Wifi สำเร็จแล้ว
หน้าจอมือถือจะปรากฏหมายเลขเครื่องของ Robot กดเครื่องหมายบวก กด Add กด Done เพื่อเข้าสู่หน้าหลักและสามารถใช้งาน Robot ได้เลยค่ะ โอ ซี เอส ห่วงใยคุณ